ผู้หญิงไม่ได้ต้องการผู้ชายที่หล่อที่สุด รวยที่สุด หรือเก่งที่สุด แต่เธอต้องการคนที่ทำให้เธอรู้สึกว่ามีคุณค่าในความเป็นตัวเอง ในความสัมพันธ์ ไม่มีใครอยากเป็นแค่คนที่อยู่ข้างๆชั่วคราว ผู้หญิงที่รักจริง เธอจะไม่ยอมฝากหัวใจไว้กับใครง่ายๆ แต่ถ้าคุณรู้ว่าผู้หญิงต้องการอะไรจากใจจริงของเธอ และมอบสิ่งนั้นให้ด้วยความจริงใจ เธอจะไม่มีวันมองใครอื่นนอกจากคุณ เพราะความรักของผู้หญิงไม่ได้ซื้อด้วยของขวัญราคาแพง แต่มันได้มาจากความเข้าใจลึกซึ้งและความมั่นคงที่เธอรู้สึกได้ ผู้ชายที่เข้าใจสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นคนที่ผู้หญิงรักสุดหัวใจ และไม่มีวันอยากปล่อยมือ วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่ผู้หญิงต้องการจริงๆ สิ่งที่ถ้าคุณมอบให้เธอด้วยความจริงใจ เธอจะรักคุณแค่คนเดียว ไม่ว่านานแค่ไหนก็ไม่เปลี่ยน ข้อที่ 1 ความมั่นคงทางใจ สิ่งที่ผู้หญิงต้องการมากกว่าเงินทอง ผู้หญิงอาจชอบผู้ชายที่เก่ง มีเสน่ห์ หรือมีฐานะดี แต่สิ่งที่ทำให้เธอตัดสินใจฝากหัวใจให้ใครสักคนไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นเลย สิ่งที่ผู้หญิงต้องการลึกที่สุดในความสัมพันธ์ คือความมั่นคงทางใจ เพราะต่อให้คุณมีทุกอย่างในโลก แต่ถ้าคุณทำให้เธอรู้สึกไม่มั่นคง เธอก็จะไม่มีวันไว้ใจ และเปิดใจให้คุณอย่างแท้จริงได้เลย ความมั่นคงทางใจไม่ใช่แค่มีเงินให้ใช้ หรือการดูแลทางกายภาพเท่านั้น มันคือความรู้สึกที่เธอสามารถพักใจได้เมื่ออยู่กับคุณ เป็นความรู้สึกว่าเธอไม่ต้องระแวง ไม่ต้องคาดเดา ไม่ต้องคอยกังวลว่าคุณจะเปลี่ยนไปเมื่อไหร่ หรือวันหนึ่งจะปล่อยมือเธอหรือเปล่า สำหรับผู้หญิง ความมั่นคงทางใจคือรากฐานของความรักที่แท้จริง เพราะมันคือความปลอดภัยทางอารมณ์ หรือ emotional safety ที่ทำให้เธอกล้าเป็นตัวเองได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน หรือถูกทอดทิ้ง หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าผู้หญิงต้องการความตื่นเต้น ต้องการคนเจ้าชู้ที่ดูน่าค้นหา แต่ในความจริงลึกๆแล้ว ผู้หญิงทุกคนต้องการคนที่ทำให้เธอรู้สึกว่า ไม่ต้องสู้กับอะไรอีกเมื่ออยู่กับเขา คุณไม่ต้องพูดเพราะ ไม่ต้องซื้อของแพง แต่ถ้าคุณสามารถทำให้เธอรู้สึกว่า เธอไม่ต้องกลัว ไม่ต้องระแวง ไม่ต้องหลบซ่อนความรู้สึกของตัวเองเมื่ออยู่กับคุณ เธอจะรักคุณลึกกว่าที่คุณคิด ในทางจิตวิทยาความรัก เมื่อผู้หญิงอยู่ในสถานการณ์ที่เธอรู้สึกไม่มั่นคง สมองของเธอจะเข้าโหมดป้องกันตัว หรือ self protection mode ซึ่งจะหลั่งฮอร์โมนความเครียด เช่นคอร์ติซอลทำให้เธอเริ่มระแวง คิดลบ หรือมองหาสัญญาณอันตรายจากพฤติกรรมของคุณ แม้จะเป็นสิ่งเล็กน้อย เช่นคุณตอบข้อความช้ากว่าปกติ หรือเปลี่ยนน้ำเสียงเวลาโทรหา เธอก็จะรู้สึกเหมือนมีบางอย่างผิดปกติ เพราะสมองของผู้หญิงรับรู้อารมณ์และบรรยากาศได้ไวมากกว่าผู้ชายถึง2เท่า นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้หญิงบางคนถึงร้องไห้ง่าย หรือรู้สึกอ่อนไหวกับสิ่งเล็กน้อย เพราะเธอรู้สึกได้ถึงพลังของความไม่มั่นคง แม้จะไม่มีคำพูดสักคำ ดังนั้นหากคุณต้องการให้ผู้หญิงรักและผูกพันกับคุณอย่างแท้จริง คุณต้องเป็นที่พึ่งทางใจให้เธอได้ ไม่ใช่ด้วยเงินทอง หรือคำพูดหวานๆ แต่ด้วยความสม่ำเสมอ และความแน่นอนในท่าที เพราะผู้หญิงไม่ได้อยากได้คนที่พูดว่า ฉันจะอยู่กับเธอตลอดไป แต่ต้องการคนที่ทำให้เธอรู้สึกได้ทุกวันว่า คุณอยู่จริง ๆ เธอไม่ต้องการคำสัญญา แต่ต้องการการกระทำที่ทำให้เธอเชื่อว่า คุณจะไม่เปลี่ยนไปในวันที่สถานการณ์เปลี่ยน ถ้าคุณบอกว่าจะโทรหาก็ต้องโทรจริง ถ้าคุณพูดว่าจะกลับมา ก็ต้องกลับมา ถ้าคุณสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างเธอในวันที่ยากลำบาก ก็อย่าทำให้เธอต้องต่อสู้เพียงลำพัง เพราะผู้หญิงจดจำการผิดคำพูดได้ดีกว่าที่คุณคิด แม้คุณจะมองว่าเป็นเรื่องเล็ก แต่ในใจของเธอ มันคือรอยร้าวของความเชื่อใจที่อาจไม่มีวันหายขาด ในทางจิตวิทยาความรัก เมื่อผู้หญิงรู้สึกปลอดภัยในความสัมพันธ์ ร่างกายของเธอจะหลั่งฮอร์โมนออกซิโตซิน หรือที่เรียกว่าฮอร์โมนแห่งความผูกพัน ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นให้เธอรู้สึกผูกพัน ละมุนละไม และอยากอยู่ใกล้คุณตลอดเวลา ฮอร์โมนนี้ไม่เกิดจากคำพูดหวานๆ แต่เกิดจากการกระทำเล็กๆ ที่ทำให้เธอรู้สึกว่า เธอสำคัญ เช่นการใส่ใจ การรับฟัง การอยู่ด้วยในเวลาที่เธอเปราะบาง หรือแค่การพูดว่า ไม่เป็นไรนะ ฉันอยู่ตรงนี้ คำพูดง่ายๆ แบบนี้แหละ ที่ผู้หญิงจำไปทั้งชีวิต เพราะมันทำให้เธอรู้สึกถึงความมั่นคงทางใจจริง ๆ จำไว้เถอะ ผู้หญิงจะยอมอยู่กับผู้ชายที่ธรรมดาได้ทุกคน ยกเว้นผู้ชายที่ทำให้เธอรู้สึกไม่ปลอดภัย คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ดีที่สุด แต่ต้องเป็นคนที่ไม่เปลี่ยนไป ในวันที่ทุกอย่างรอบตัวเปลี่ยน ความมั่นคงทางใจอาจไม่หวือหวา แต่มันคือรากฐานที่ทำให้ความรักอยู่ได้ยาวนาน และถ้าคุณให้สิ่งนี้ได้ เธอจะไม่มองใครอื่นเลย เพราะหัวใจของเธอจะรู้สึกว่า คุณคือที่ปลอดภัยที่สุด ที่เธออยากอยู่ด้วยไปจนสุดทางชีวิต
ข้อที่ 2 การให้เกียรติและเห็นคุณค่าในตัวเธอ สิ่งที่ทำให้ผู้หญิงรู้ว่า เธอสำคัญ ผู้หญิงคนหนึ่งจะรักคุณได้อย่างหมดใจ ก็ต่อเมื่อเธอรู้สึกว่า คุณเห็นคุณค่าในตัวเธอจริง ๆ ไม่ใช่แค่ชื่นชมความสวยภายนอก ไม่ใช่แค่หลงไหลในรูปลักษณ์หรือคำพูดหวานๆ แต่คือการให้เกียรติในความเป็นมนุษย์คนหนึ่งของเธอ ผู้หญิงทุกคนล้วนมีศักดิ์ศรี มีหัวใจ มีความรู้สึก และมีคุณค่าในตัวเอง เธอไม่ได้ต้องการให้ใครมาบูชาหรือยกย่องเกินจริง แต่เธอต้องการให้คนที่รักปฏิบัติต่อเธอด้วยความเคารพ เพราะการให้เกียรติคือรากฐานของความรักที่ไม่ทำร้ายกันทางใจ ในจิตวิทยาความสัมพันธ์หรือ Relationship Psychology ได้ระบุชัดว่า ความสัมพันธ์จะอยู่รอดได้ก็ต่อเมื่อมี respect หรือความเคารพซึ่งกันและกัน เพราะความเคารพเป็นสิ่งที่สร้างความรู้สึกปลอดภัยในใจคู่รัก เมื่อผู้หญิงรู้สึกว่าคุณให้เกียรติเธอ เธอจะรู้สึกว่าตัวเองมีค่า และได้รับการยอมรับอย่างแท้จริง เธอจะกล้าแสดงออก กล้าเป็นตัวเอง และยิ่งผูกพันกับคุณมากขึ้น เพราะเธอรู้ว่าเธอไม่ต้องแกล้งเป็นใครเพื่อให้คุณรัก การให้เกียรติผู้หญิงไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แต่เป็นสิ่งที่ผู้ชายจำนวนมากมักมองข้าม มันไม่ใช่การพูดจายกย่องหรือชมเชยต่อหน้า แต่คือการไม่ทำให้เธอเสียหน้า ไม่พูดจาดูถูก ไม่เอาเธอไปเปรียบเทียบกับใคร ไม่ลดคุณค่าเธอลงเพื่อยกตัวเองขึ้น ไม่พูดคำที่ทำให้เธอรู้สึกด้อยค่า ไม่ว่าจะต่อหน้าคนอื่นหรือในที่ลับตา เพราะในจิตใจผู้หญิงคำพูดที่ทำร้ายศักดิ์ศรีจะฝังลึกยิ่งกว่ามีดบาด คุณอาจลืมคำพูดนั้นภายในไม่กี่วัน แต่เธอจะจดจำมันไปอีกหลายปี และทุกครั้งที่เธอนึกถึง มันจะตอกย้ำว่า เขาไม่เห็นค่าฉันเลย ผู้หญิงไม่ต้องการผู้ชายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แต่เธอต้องการผู้ชายที่มองเห็นคุณค่าที่แท้จริงของเธอ แม้ในวันที่เธอไม่ได้สวยที่สุด หรือเก่งที่สุด เธอต้องการคนที่เข้าใจว่า เบื้องหลังรอยยิ้มของเธอมีความเหนื่อยแค่ไหน ต้องการคนที่ฟังโดยไม่ตัดสิน ต้องการคนที่มองว่าความคิดของเธอมีน้ำหนักพอๆกับของคุณ เพราะในความสัมพันธ์ไม่มีใครควรอยู่เหนือใคร แต่ควรอยู่เคียงข้างกันอย่างเท่าเทียม ในมุมของจิตวิทยา การที่ผู้หญิงรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า จะส่งผลโดยตรงต่อระดับฮอร์โมนโดปามีน และออกซิโทซิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขและความผูกพัน เมื่อเธอรู้สึกถูกละเลย ถูกดูถูก หรือถูกพูดจาทำร้าย เธอจะเริ่มปิดใจทันที ร่างกายจะเข้าสู่สภาวะป้องกันตัวทางอารมณ์ หรือ emotional defense mode ทำให้เธอถอยห่างทางจิตใจ แม้เธอจะยังอยู่ตรงหน้า แต่หัวใจของเธอจะไม่อยู่กับคุณอีกต่อไป เพราะเธอรู้สึกว่าคุณไม่เห็นค่าความเป็นเธอแล้ว แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่ให้เกียรติ รับฟังเธออย่างตั้งใจ เคารพความคิดเห็นของเธอ แม้จะต่างจากคุณ ไม่ล้อเลียน ไม่ประชด ไม่พูดเหน็บแนม คุณกำลังสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งอย่างที่คุณอาจไม่รู้ตัว เพราะคุณกำลังทำให้สมองของเธอรู้สึกปลอดภัยที่จะเปิดใจและไว้ใจคุณมากขึ้นทุกวัน ผู้หญิงจะรู้สึกตกหลุมรักซ้ำๆกับผู้ชายที่ให้เกียรติเธออย่างสม่ำเสมอ เพราะมันทำให้เธอรู้ว่า เธอมีค่าโดยไม่ต้องพยายาม เธอไม่ต้องแต่งตัวให้สวยเพื่อให้คุณชม ไม่ต้องทำตัวดีทุกวันเพื่อให้คุณพอใจ แต่เธอรู้ว่าไม่ว่าเธอจะเป็นอย่างไร คุณก็ยังมองเธอด้วยสายตาเดิม สายตาที่เห็นว่า เธอมีคุณค่าในแบบของตัวเอง ในความสัมพันธ์ ผู้ชายบางคนพยายามควบคุมผู้หญิง พยายามทำให้เธอเปลี่ยนตามใจตัวเอง โดยไม่รู้ว่าการพยายามเปลี่ยนใคร คือต้นเหตุของการสูญเสียความรัก เพราะมันคือการไม่เคารพตัวตนของอีกฝ่าย แต่ผู้ชายที่ให้เกียรติ เขาจะไม่บังคับไม่สั่ง ไม่ใช้อำนาจ เขาจะใช้ความเข้าใจและความนุ่มนวลแทน เขาจะฟัง เขาจะเรียนรู้ เขาจะยอมรับในความแตกต่างของเธอ และเมื่อผู้หญิงรู้ว่าเธอไม่ต้องสู้เพื่อให้การยอมรับ เธอจะเริ่มยอมรับคุณด้วยหัวใจทั้งดวง การให้เกียรติยังหมายถึงการไม่ทำร้ายเธอในเวลาที่โกรธ ผู้ชายที่ฉลาดจะรู้ว่าคำพูดตอนโกรธมีอานุภาพทำลายความรักมากกว่าการกระทำใด ๆ ต่อให้คุณขอโทษภายหลังคำพูดที่แทงใจนั้นจะไม่หายไปง่าย เพราะมันฝังลึกเข้าไปในความทรงจำของเธอ เหมือนรอยสักที่ลบไม่ออก ดังนั้นหากคุณรักใครจริง อย่าพูดคำที่คุณจะเสียใจในวันหน้า ให้เกียรติเธอแม้ในวันที่คุณผิดหวังจากเธอ ให้เกียรติเธอแม้ในวันที่คุณโมโห เพราะนั่นคือจุดที่ความรักแสดงคุณภาพของมันออกมาชัดที่สุด ผู้หญิงอาจให้อภัยได้ถ้าคุณผิดพลาด แต่เธอจะไม่มีวันลืมถ้าคุณดูถูก ความรักไม่ใช่การเอาชนะ แต่คือการเคารพซึ่งกันและกัน และเมื่อคุณทำให้เธอรู้ว่า เธอมีคุณค่าจริง ๆ ในสายตาคุณ เธอจะไม่อยากไปจากคุณเลย จิตวิทยาบอกว่า ผู้หญิงที่รู้สึกว่าตัวเองมีค่าในสายตาคนรัก จะตอบสนองด้วยความรัก ความซื่อสัตย์และความผูกพันที่มั่นคงที่สุด เธอจะดูแลคุณเหมือนคนที่มีความหมายต่อชีวิตเธอ เพราะเธอรู้ว่าคุณเห็นความเป็นคนของเธอ ไม่ใช่แค่ความเป็นผู้หญิงของเธอเท่านั้น คุณไม่จำเป็นต้องพูดคำหวานทุกวัน แต่คุณไม่ต้องพูดคำที่ทำร้ายศักดิ์ศรีเธอแม้แต่วันเดียว คุณไม่ต้องมอบของขวัญราคาแพง แต่คุณต้องมอบความเคารพให้เธอเสมอ คุณไม่ต้องทำให้เธอรู้สึกเหมือนเจ้าหญิง แต่คุณต้องทำให้เธอรู้ว่า เธอมีค่าเท่ากับคุณ เพราะสุดท้ายแล้ว ผู้หญิงไม่ได้ต้องการความรักที่ยิ่งใหญ่ แต่ต้องการความรักที่ให้เกียรติและให้คุณค่าในความเป็นเธอ ถ้าคุณมอบสิ่งนี้ได้ เธอจะรักคุณแบบไม่ลังเล ไม่ต้องให้ใครมาเตือน เพราะหัวใจของเธอจะรู้ทันทีว่า คุณคือคนที่เห็นเธอในแบบที่แท้จริง คนที่เธอไม่อยากสูญเสียไปตลอดชีวิต
ข้อที่ 3 การรับฟังและเข้าใจทางอารมณ์ ภาษารักที่ผู้หญิงต้องการมากที่สุด ผู้หญิงไม่ได้ต้องการคนที่พูดเก่งที่สุด แต่เธอต้องการคนที่ฟังเป็น เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยคนพูดเยอะ แต่คนฟังมีน้อยมาก คนที่ยอมฟังอย่างเข้าใจ จึงกลายเป็นที่พักใจที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตผู้หญิงคนหนึ่ง
ในจิตวิทยาความสัมพันธ์ มีคำหนึ่งที่เรียกว่า emotional understanding ความเข้าใจทางอารมณ์ ซึ่งหมายถึงความสามารถในการรับรู้ เข้าใจ และตอบสนองต่อความรู้สึกของอีกฝ่ายอย่างเหมาะสม ไม่ใช่การฟังเพื่อจะตอบกลับ แต่ฟังเพื่อจะเข้าใจความรู้สึกของเธอจริง ๆ เพราะบางครั้งผู้หญิงไม่ได้ต้องการคำแนะนำ เธอไม่ได้ต้องการคำตอบ เธอแค่ต้องการคนที่อยู่ตรงนั้น ฟังเธอโดยไม่ตัดสิน ผู้ชายจำนวนมากพลาดในจุดนี้ เพราะเมื่อผู้หญิงเริ่มพูดถึงปัญหา พวกเขารีบเสนอวิธีแก้ไขทันที พยายามแก้ทุกอย่างให้จบ โดยไม่รู้ว่าสิ่งที่ผู้หญิงต้องการในขณะนั้น ไม่ใช่การแก้ปัญหา แต่คือการเข้าใจและอยู่ข้างเธอในอารมณ์นั้น เวลาผู้หญิงพูดว่า วันนี้เหนื่อยจัง เธอไม่ได้ต้องการให้คุณพูดว่าก็พักสิ แต่เธอต้องการให้คุณพูดว่า วันนี้เจออะไรมาบ้าง เล่าให้ฟังหน่อยสิ ประโยคแรกคือการตอบแบบเหตุผล ประโยคหลังคือการตอบด้วยหัวใจ และหัวใจนี่แหละ ที่ทำให้เธอรู้ว่าคุณเข้าใจเธอจริง ๆ ในเชิงจิตวิทยา สมองของผู้หญิงถูกออกแบบให้ตอบสนองต่ออารมณ์มากกว่าเหตุผล เธอจะผูกพันกับคนที่เข้าใจความรู้สึก มากกว่าคนที่พูดถูก เพราะสิ่งที่เธอต้องการไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่เข้าใจเธอที่สุด เมื่อคุณฟังเธอโดยไม่ขัดไม่ตัดบทไม่ตัดสิน สมองของเธอจะหลั่งฮอร์โมนออกซิโทซิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความผูกพันทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย อุ่นใจ และไว้ใจคุณมากขึ้น เธอจะเริ่มมองว่าคุณคือพื้นที่ปลอดภัยทางอารมณ์ หรือ emotional safe zone ที่เธอสามารถพูดทุกอย่างได้โดยไม่กลัวว่าจะมองว่าอ่อนไหว หรือไร้เหตุผล และเมื่อผู้หญิงรู้สึกปลอดภัยพอ เธอจะเปิดใจให้คุณมากกว่าที่คุณคาดคิด การรับฟังอย่างเข้าใจไม่ใช่แค่ได้ยินคำพูดของเธอ แต่คือการฟังระหว่างบรรทัด คือการฟังน้ำเสียง การสังเกตสายตา ท่าทาง หรือแม้กระทั่งความเงียบของเธอ เพราะบางครั้งสิ่งที่ผู้หญิงไม่พูดอาจสำคัญกว่าสิ่งที่เธอพูด เธออาจยิ้ม แต่ในใจเจ็บ เธออาจพูดว่าไม่เป็นไร แต่จริงๆ แล้วเธอต้องการให้คุณกอด ผู้ชายที่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ คือผู้ชายที่อยู่เหนือระดับของคำว่าคนรัก เพราะคุณจะไม่เพียงครองใจเธอ แต่จะเข้าไปอยู่ในใจเธออย่างแท้จริง การฟังที่แท้จริง คือการตั้งใจโดยไม่เอาอารมณ์ของตัวเองไปปะปน ไม่พูดแทรก ไม่รีบสรุป ไม่เอาความคิดตัวเองไปทับความรู้สึกของเธอ คุณไม่ต้องรีบเข้าใจทั้งหมด แต่คุณต้องพยายามเข้าใจด้วยใจจริง เพราะผู้หญิงไม่ได้ต้องการคนที่เข้าใจทุกเรื่อง แต่เธอต้องการคนที่อยากเข้าใจเธอ ในหลายความสัมพันธ์ ความรักไม่พังเพราะหมดใจ แต่มักพังเพราะไม่ฟังกันคำว่าไม่เป็นไรของผู้หญิงหลายครั้ง คือสัญญาณของความเหนื่อยใจ เธออาจเคยพยายามพูดแล้ว แต่คุณไม่ฟัง เธออาจเคยอธิบายแล้ว แต่คุณตัดบท จนสุดท้ายเธอเลือกเงียบ เพราะเชื่อว่าพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ และเมื่อถึงจุดนั้น ความรักเริ่มตายอย่างช้าๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัว
ดังนั้น ถ้าคุณอยากให้ผู้หญิงรักคุณอย่างลึกซึ้ง คุณต้องฟังเธออย่างตั้งใจทุกครั้งที่เธอพูด ฟังด้วยหัวใจไม่ใช่หู อย่ามองว่าความรู้สึกของเธอเป็นเรื่องเล็ก อย่าทำให้เธอรู้สึกว่าเธอกำลังพูดกับกำแพง แต่ให้เธอรู้ว่าเธอกำลังพูดกับคนที่รักเธอจริง ๆ การเข้าใจทางอารมณ์ยังหมายถึง การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดและเมื่อไหร่ควรเงียบ บางครั้ง ผู้หญิงต้องการแค่ให้คุณนั่งอยู่ข้างๆ โดยไม่พูดอะไรเลย เพราะในบางสถานการณ์คำพูดไม่ช่วยอะไรเท่าการอยู่ตรงนั้น การจับมือแน่นๆหนึ่งครั้ง การกอดเบาๆหนึ่งครั้ง มีค่ามากกว่าคำพูดนับพันคำ เพราะมันสื่อได้ว่า ฉันเข้าใจเธอโดยไม่ต้องอธิบาย และจงจำไว้ว่า ความเข้าใจทางอารมณ์ไม่ได้แปลว่าคุณต้องยอมทุกอย่าง แต่มันคือการเข้าใจโดยไม่ตัดสิน คุณอาจไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เธอรู้สึก แต่คุณต้องเคารพความรู้สึกนั้น เพราะอารมณ์ของคนเราไม่มีคำว่าถูกหรือผิด มีแต่เข้าใจหรือไม่เข้าใจเท่านั้น ผู้หญิงที่ได้รับการฟังอย่างลึกซึ้งจะตอบแทนคุณด้วยความรักที่ลึกเดิมมาหลายเท่า เธอจะรู้สึกผูกพัน เพราะเธอไม่ต้องต่อสู้เพื่อให้ถูกเข้าใจ เธอจะไม่ต้องปกป้องหัวใจของตัวเอง เพราะรู้ว่าคุณคือคนที่เข้าใจโดยไม่ต้องพูดเยอะ และเธอจะเริ่มรักคุณในระดับจิตใจ ซึ่งเป็นความรักที่ไม่มีใครแย่งไปได้ เพราะในที่สุดแล้ว สิ่งที่ผู้หญิงต้องการมากที่สุดจากคนรัก ไม่ใช่ของขวัญ ไม่ใช่คำสัญญา แต่คือความเข้าใจทางใจที่ทำให้เธอรู้ว่า เธอไม่ต้องอธิบายตัวเองซ้ำๆเพื่อให้คุณเข้าใจ เพราะคุณเข้าใจอยู่แล้ว จากสายตา จากท่าทีและจากหัวใจที่ตั้งใจฟังเธอจริง ๆ และเมื่อคุณเป็นผู้ชายแบบนั้น ไม่ต้องห่วงเลยครับว่า เธอจะรักคุณไหม เพราะเธอจะรักคุณอย่างลึกซึ้ง จนไม่อยากมองใครอีกเลย
ข้อที่ 4 ความซื่อสัตย์และความจริงใจ รากฐานที่ทำให้เธอรักคุณแบบไม่เปลี่ยนใจ ผู้หญิงจะไม่รักผู้ชายที่หล่อที่สุด หรือรวยที่สุดเสมอไป แต่เธอจะรักผู้ชายที่ซื่อสัตย์และจริงใจที่สุดต่อเธอ เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยการหลอกลวง การมีใครสักคนที่พูดตรง คิดตรง และรักจริง คือสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง ในทางจิตวิทยาความสัมพันธ์ ความซื่อสัตย์ไม่ใช่เพียงเรื่องไม่โกหก หรือไม่คบซ้อนเท่านั้น แต่คือการที่คุณไม่สร้างภาพเพื่อให้เธอรัก ผู้หญิงไม่ได้ต้องการผู้ชายที่ perfect เธอต้องการผู้ชายที่แท้จริง คนที่กล้ายอมรับข้อบกพร่องของตัวเอง และไม่กลัวที่จะแสดงด้านอ่อนแอให้เธอเห็น เพราะผู้หญิงไม่ได้ตกหลุมรักผู้ชายที่แข็งแกร่งเสมอไป แต่เธอตกหลุมรักผู้ชายที่ซื่อตรงกับหัวใจของตัวเอง ความซื่อสัตย์มีพลังมากกว่าคำพูดหวาน เพราะมันสร้างความไว้วางใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกความสัมพันธ์ต้องมี หากขาดสิ่งนี้ ความรักที่ดูอบอุ่นก็จะค่อยๆ เย็นลง จนกลายเป็นความห่างเหินโดยไม่รู้ตัว ผู้หญิงสังเกตได้จากทุกการกระทำของคุณ เธออาจไม่พูด แต่เธอรู้ว่าเมื่อไหร่คุณปิดบัง เมื่อไหร่คุณแกล้งยิ้ม และเมื่อไหร่คุณพูด เพราะอยากให้เธอสบายใจ แต่สิ่งที่เธอต้องการจริง ๆ คือความจริง แม้มันจะไม่สวยงามก็ตาม เพราะในใจลึกๆ ผู้หญิงทุกคนอยากรู้ว่า เธออยู่กับคนที่ไม่หลอกตัวเอง และไม่หลอกเธอ ในจิตวิทยาความสัมพันธ์ระยะยาว นักวิจัยพบว่า ความซื่อสัตย์คือสิ่งที่มีผลต่อความสัมพันธ์มากที่สุดในระยะยาว มากกว่าความหลงไหล หรือความเข้ากันในตอนต้น เพราะเมื่อเวลาผ่านไป ความหวานอาจจางลง แต่ความไว้วางใจจากความจริงใจ จะยิ่งลึกขึ้น และกลายเป็นเส้นใยผูกหัวใจของคนสองคนไว้แน่นกว่าเดิม ผู้หญิงที่รู้ว่าคุณซื่อสัตย์กับเธอ จะรู้สึกปลอดภัยทางอารมณ์ เธอจะกล้าเปิดใจมากขึ้น กล้าพูดความกลัว ความไม่มั่นใจ หรือความฝันที่เธอไม่เคยเล่าให้ใครฟังเพราะเธอรู้ว่า คุณจะไม่เอามันไปตัดสิน หรือใช้มันทำร้ายเธอ คุณจะรับฟังด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยท่าทีที่อยากเอาชนะ ความซื่อสัตย์ในความรักไม่ได้หมายความว่า คุณต้องดีตลอดเวลา แต่หมายถึงคุณกล้าที่จะพูดความจริง แม้มันจะทำให้เธอไม่สบายใจชั่วคราว ผู้ชายที่กล้ายอมรับผิด ผู้ชายที่กล้าพูดว่า ผมพลาด ผมเสียใจ คือผู้ชายที่ผู้หญิงจะรักและเคารพมากกว่าคนที่พยายามแก้ตัว หรือโยนความผิดให้เธอ ในเชิงจิตวิทยา เมื่อผู้หญิงรู้ว่าคนรักของเธอไม่ปิดบัง สมองของเธอจะหลั่งฮอร์โมนโดพามีน ซึ่งเกี่ยวข้องกับความพอใจ และการยึดโยงเชิงอารมณ์ทำให้เธอรู้สึกสบายใจ และเชื่อมโยงลึกขึ้นกับคุณในระดับจิตใต้สำนึก เธอจะเริ่มรู้สึกว่า คุณคือคนที่เธอสามารถไว้ใจได้ที่สุดในโลก และเมื่อถึงจุดนั้น คุณจะไม่ต้องพยายามทำให้เธอรักอีกต่อไป เพราะเธอจะรักคุณโดยไม่รู้ตัว รักในความจริงใจที่คุณให้ รักในความตรงไปตรงมาที่คุณมี และรักในความซื่อตรงที่ไม่ต้องปรุงแต่ง สิ่งที่ฆ่าความรักให้ตายช้าที่สุด ไม่ใช่ความไม่เข้าใจ แต่คือการโกหกเล็กๆ น้อยๆ ที่สะสมเรื่อยๆ เพราะมันทำให้ความไว้วางใจ ค่อยๆ พังลงทีละนิด ผู้หญิงบางคนให้อภัยได้ แต่หัวใจที่เคยไว้ใจจะไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิม ดังนั้นถ้าคุณอยากให้ผู้หญิงรักคุณจริง รักคุณนาน และไม่เปลี่ยนใจ อย่าพยายามเป็นคนที่ดีที่สุดในสายตาเธอ แต่จงเป็นคนที่ซื่อสัตย์ที่สุดกับเธอ อย่าพูดในสิ่งที่คุณไม่รู้สึก อย่ารับปากในสิ่งที่คุณทำไม่ได้ อย่าทำดีแค่เพื่อหวังผลตอบแทน เพราะสุดท้ายผู้หญิงไม่ได้ตกหลุมรักคำพูดที่สวยงาม แต่เธอตกหลุมรักความจริงใจที่สัมผัสได้ แม้มันจะเงียบก็ตาม ในวันที่คุณไม่ต้องพยายามพูดให้เธอเชื่ออีกต่อไป เพราะการกระทำของคุณพูดแทนทุกอย่างแล้ว วันนั้นแหละ เธอจะรักคุณเพียงคนเดียว อย่างหมดหัวใจ
ข้อที่ 5 การให้เวลาและความใส่ใจ
คือของขวัญที่ผู้หญิงต้องการมากกว่าสิ่งของใดในโลก ผู้หญิงทุกคนไม่ได้ต้องการของขวัญราคาแพง ไม่ได้ต้องการดอกไม้ช่อใหญ่ หรือคำสัญญาที่ฟังดูยิ่งใหญ่เกินจริง สิ่งที่เธอต้องการมากที่สุดคือ เวลาและความใส่ใจจากคนที่เธอรัก เพราะในมุมมองทางจิตวิทยาความสัมพันธ์ ความรักไม่ได้เติบโตจากคำพูด แต่เติบโตจากช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกัน เวลาที่คุณอยู่กับเธอโดยไม่วุ่นวายกับโทรศัพท์ ไม่ตอบแชทคนอื่น ไม่เหลียวมองใคร ช่วงเวลานั้นสำหรับเธอมีค่ามากกว่าทุกสิ่ง มันทำให้เธอรู้ว่า เธอคือคนสำคัญที่สุดของคุณในขณะนั้น ผู้หญิงจำนวนมาก ไม่ได้ร้องไห้เพราะคุณไม่มีเวลา แต่ร้องไห้ เพราะรู้ว่าคุณมีเวลา แต่ไม่เลือกจะใช้มันกับเธอ มันไม่ใช่แค่ความเหงา แต่มันคือความรู้สึกว่าตัวเองไม่สำคัญ และเมื่อผู้หญิงเริ่มรู้สึกว่าเธอไม่สำคัญ ความรักที่เคยอบอุ่น ก็จะเริ่มเย็นลงอย่างช้าๆ ในทางจิตวิทยา การให้เวลาและความใส่ใจสัมพันธ์โดยตรงกับความมั่นคงทางอารมณ์ของผู้หญิง เมื่อคุณให้เวลาอยู่กับเธอ สมองของเธอจะหลั่งฮอร์โมนออกซิโตซิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความผูกพัน ความอบอุ่น และความไว้วางใจ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผู้หญิงถึงรู้สึกคิดถึง และอ่อนลงเมื่ออยู่ใกล้คนที่เธอรู้สึกว่าใส่ใจเธอจริง ๆ ในทางกลับกัน การละเลยหรือขาดความสนใจทำให้สมองหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียด เธอจะเริ่มวิตกกังวล รู้สึกไม่มั่นคง และเริ่มตั้งคำถามในใจว่า เขายังรักฉันไหม เมื่อคำถามนี้เกิดขึ้นซ้ำๆ โดยไม่มีคำตอบที่ชัดเจน หัวใจของผู้หญิงจะเริ่มเย็นลง แม้เธอจะยังอยู่ข้างคุณก็ตาม การให้เวลาไม่ใช่แค่การอยู่ด้วยกันทางกาย แต่คือการอยู่ด้วยใจ คุณอาจอยู่กับเธอทั้งวัน แต่ไม่ฟังสิ่งที่เธอพูด ไม่มองตา ไม่สนใจสิ่งที่เธอรู้สึก แบบนั้นเรียกว่า อยู่แต่ตัวแต่ไม่อยู่ด้วยใจ ในทางกลับกัน คุณอาจอยู่กับเธอเพียงแค่ชั่วโมง แต่ถ้าชั่วโมงนั้นคุณตั้งใจฟังเธอจริง ๆ พูดคุยด้วยสายตาและหัวใจ ผู้หญิงจะจำช่วงเวลานั้นได้ตลอดชีวิต เพราะนั่นคือช่วงเวลาที่เธอรู้ว่า เธอมีความหมายกับคุณ ในความสัมพันธ์ระยะยาว สิ่งที่ทำให้ความรักอยู่รอดไม่ใช่ของขวัญหรือคำสัญญา แต่คือความสม่ำเสมอในการให้เวลาและความใส่ใจ เพราะความรักไม่ต้องการสิ่งยิ่งใหญ่ แต่อยากรู้แค่ว่าวันนี้คุณยังเลือกจะอยู่ข้างเธอไหม ผู้หญิงที่ได้รับเวลาและความใส่ใจจากคนรัก จะมีพลังใจเพิ่มขึ้นอย่างมาก เธอจะเริ่มเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น รู้สึกว่าชีวิตเธอมีค่า เพราะสำหรับเธอแล้ว การที่คุณสละเวลาให้เท่ากับคุณยกส่วนหนึ่งของชีวิตคุณให้เธอ นั่นคือของขวัญที่มีค่าที่สุด ของขวัญที่ไม่มีสิ่งของใดในโลกเทียบได้ ในชีวิตจริง หลายความสัมพันธ์ล้มเหลวไม่ใช่เพราะหมดรัก แต่เพราะขาดเวลาและความใส่ใจ คุณอาจบอกว่ารักเธอวันละ10 ครั้ง แต่ถ้าคุณไม่ฟังเธอเลย ไม่สังเกตสิ่งเล็ก ๆ ที่เธอทำให้คุณคำว่ารักก็กลายเป็นแค่เสียงที่ว่างเปล่า ผู้หญิงไม่ได้ต้องการให้คุณอยู่กับเธอตลอดเวลา แต่เธอต้องการให้คุณอยู่กับเธอในเวลาที่มีความหมาย อยู่ในวันที่เธอเหนื่อย อยู่ในวันที่เธอไม่มั่นใจ อยู่ในวันที่เธอรู้สึกอ่อนแอ เพียงคุณอยู่ตรงนั้น มองตาเธอ แล้วพูดว่าไม่เป็นไรนะ ผมอยู่ตรงนี้ ประโยคสั้นๆ นี้สามารถทำให้ผู้หญิงทั้งโลกยิ้มได้ทั้งน้ำตา สุดท้ายแล้ว ความรักไม่ใช่เรื่องของคำพูดหวานเหลือง หรือของขวัญราคาแพง แต่คือความรู้สึกมั่นคงที่อีกฝ่ายได้รับ โดยไม่ต้องร้องขอ ผู้หญิงไม่ได้อยากได้ผู้ชายที่สมบูรณ์แบบ แต่เธออยากได้ผู้ชายที่เข้าใจเธอจริง ๆ คนที่ไม่ทอดทิ้งเธอในวันที่เธออ่อนแอ และไม่เปลี่ยนไปในวันที่เธอไม่สวยที่สุดในสายตาใครจำไว้นะ ผู้หญิงอาจยิ้มให้ใครหลายคน แต่เธอจะรักจริงแค่คนเดียว และคนนั้นจะต้องเป็นคนที่มอบความมั่นคงทางใจให้เธอได้ เพราะเมื่อผู้หญิงรู้สึกปลอดภัยกับใครสักคน เธอจะยอมทุ่มทั้งใจ ทั้งชีวิต และทั้งความภักดีให้โดยไม่ลังเล อย่าเป็นผู้ชายที่พูดเก่งแต่ทำไม่ได้ แต่จงเป็นผู้ชายที่เธอรู้ว่า ต่อให้โลกเปลี่ยนไปแค่ไหน เขาคนนี้จะยังอยู่ตรงนี้เสมอ ถ้าคุณมอบสิ่งเหล่านี้ให้เธอได้จริง ๆ ไม่ต้องกลัวว่าเธอจะไปไหน เพราะผู้หญิงที่เจอความรักที่ใช่ จะไม่มีวันปล่อยมือจากคุณ